มาดูเรื่องของเด็กนักเรียนกันหน่อย
ค่ะ
ช่วงนี้มีการสอบเข้าม.1 ครับและแน่นอนในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็มีเด็กนักเรียนบางส่วนที่ติดโควิดบางส่วนก็ปกตินะครับคำถามคืออ้าวแล้วจะไม่ให้ไปสอบได้อย่างไรรอมา1ปีเนี่ยป.6
อืม
กำลังจะเข้าม.1 ดังนั้นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมแม้ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อก็ตามก็สามารถสอบได้จะพาไปดูนะครับสนามสอบแห่งหนึ่งสถานการณ์โควิดนะครับเปิดห้องพิเศษสำหรับเด็กที่ติดเชื้อแล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องนั้นก็เฉพาะเจาะจงต้องสวมชุด PPE นะครับเข้าไปคุมสอบให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ นี่ครับโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับเด็กนักเรียนเนี่ยมีผู้ที่สมัครสอบเข้ามาแล้ว
ค่ะ
และต้องสอบในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย6คนติดเชื้อโควิด -19 ครับเขาก็เลยต้องจัดห้องสอบพิเศษก็เอาอาคารศิลปะนะครับซึ่งแยกจากอาคารสอบปกติออกมา เอาเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุด PPE นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลนครนครราชสีมา2คนครับเอามาคอยควบคุมห้องสอบอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเห็นไหมเขากั้นเชือกเลยนะครับโดยรอบในรัศมี50 เมตร เพื่อไม่ให้เด็กนักเรียนที่ติดเชื้อจะต้องพลาดโอกาส6คนนี้ก็เลยได้รับโอกาสในการเข้าไปสอบเพื่อเข้าระดับชั้นม.1 เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น ผู้ที่น่ารังเกียจแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่ติดเชื้อเท่านั้นเองและจะมาพลาดโอกาสในการเรียนต่อระดับชั้นม.1
อืม ครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะ
อืม
ก็เลยจัดพิเศษแบบนี้ขึ้นมา ส่วนกลุ่มเด็กที่ไม่ได้ติดโควิดก็มีกว่า 400 คนนะครับที่เข้ามาสอบมีมาตรการคุมเข้มไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปภายในโรงเรียนแล้วก็มีจุดคัดกรองตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าโรงเรียนเลยนะครับ ส่วนห้องสอบก็มี 24 ห้องห้องหนึ่งสอบกัน 20 คนระยะห่างกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเว้นระยะจริงๆก็เว้นระยะตามมาตรการสอบ
ค่ะ
เพราะว่าสอบก็ต้องเว้นระยะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมีการลอกกันได้ <laughs> แต่ว่าเอาละโควิดก็มาตรการเมตร50เนี่ยนะครับเมตรถึงเมตร50เนี่ยเป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อีกด้านหนึ่งครับนอกจากนครราชสีมาไปดูที่พิษณุโลกกันครับ แม้ว่าจะมีผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งตอนนี้ผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยคงไม่ใช่
ค่ะ
ไม่อยากจะเดินหน้าธุรกิจนะครับแต่ไม่ใช่กับนักธุรกิจฉายหนังกลางแปลงครับ
ค่ะ
นี่
โอ้โฮ
ปรับรูปแบบใหม่หนังกลางแปลงแต่ก่อนเห็นเก้าอี้มาวางแล้วก็
ค่ะ
ปูเสื่อบ้าง
ปูเสื่อปูเสื่อครับ
เอาเก้าอี้นั่งพับบ้างล่าสุดครับนั่งดูในรถนี่แหละครับและหนังกลางแปลงจอใหญ่เบิ้มเลยนะฮะ
เหมือนเมืองนอกนะนะคะเกาหลีมีอย่างงี้
บรรยากาศ เสริมการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับแหมมาดูภาพแบบ
ค่ะ
4DX นะที่อยู่ outdoor แบบนี้นะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีบริการอาหารเครื่องดื่มเสิร์ฟถึงในตัวรถแบบนี้แหละ
อ
อืม
เพื่อเป็นืการระมัดระวังการติดโควิด
ม
-19 ไปพร้อมๆกันอันนี้เปิดภายในตลาดไนท์มาร์เก็ตที่ลานท่าข้าวตำบลท่าทองอำเภอเมืองนะครับที่พิษณุโลกครับ
ด้วยเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นนะครับเราสามารถที่จะจูนระบบเข้าไปในรถได้เลย นะครับเขาก็สามารถที่จะใช้ระบบเครื่องเสียงของรถ ในการที่จะฟังเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เราเห็น เรียกว่าอะไรหนังที่เราเห็นเนี่ยก็จะไม่มีเสียงแต่ว่าเสียงจะเข้าไปปรากฏอยู่ในรถเลย
นี่ครับเทคโนโลยีนะครับทำให้ในรถเนี่ยสามารถใช้ลำโพงภายในรถแล้วมันกระหึ่มไง
โอ้
ใช่
ค่ะ
พอรถมันปิดหมด
แล้วก็ปรับคือไม่ได้ฟังจากลำโพงข้างนอกนะไม่ใช่ว่าเปิดกระจกแล้วก็ฟังจากลำโพงข้างนอกปรับวิทยุไปที่คลื่นที่เขาขึ้นที่หน้าจอเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ครับ
108
ใช่
นะปรับไปก็จะได้ยินเสียงในรถเรา
แน่นอนครับและตลาดไนท์มาร์เก็ตถ้าสมมุติว่าเปิดภายนอกเนี่ยค้าขายไม่ได้นะ
อืม
ครับ
เพราะมันคงดังไปหมดทั้งตลาดนะฮะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ค่ะ อืม
แล้วก็ดูหนังแบบมันๆภายในรถตัวเองนะครับนี่ฮะมีการเปิดท้ายนั่งออกมาจากท้ายก็มีหรือใครจะนั่งจากหน้ารถนะฮะรถหันหน้าเข้าก็ดูจะผ่านจากกระจกหน้าก็ได้นะครับ
ค่ะ
แบบนี้หนังกลางแปลงจอเนี่ย ความใหญ่ของมันใหญ่ระดับ40 เมตรเลยนะครับ
อืม
โอ้โหคนที่นั่งดูนี่นั่งระยะห่างๆนี่อยู่สบายๆเลยนะครับ
ก็ยังเห็นนะอืม
และจอเนี่ยความสว่างที่เขาส่องเข้าไปฉายเนี่ย 30,000 ลูเมนครับ และความคมชัดระดับ 4K นะครับก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ประกอบการฉายหนังกลางแปลงในหลายจังหวัดก็เดินทางมาร่วมรับชมเพื่อ แบบนี้เก๋ดีเอาเข้าคลื่นวิทยุเข้าไปในรถแล้วก็ฟังเสียงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปใช้ในธุรกิจตัวเองใน
อืม
อืม
พื้นที่ตัวเองด้วยนะครับมาติดตามไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ก็เป็นไอเดียในการปรับตัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด-19 ด้วยระยะห่างแล้วก็อยู่ในห้องที่มิดชิดในรถมิดชิดนะคะ
ใช่
เสิร์ฟอาหารได้ด้วย
อ่า
นั่งกินสบายๆ <laughs>
ค่ะ